นี่ครับ น้องปองทำเป็นรถรับส่งนักเรียนโอ้แบบนี้ก็ได้เลยครับนี่
อันนี้เอาไว้กันฝนด้วย
มีกันฝนด้วย
อันนี้เวลาฝนตกเราก็
อ๋อ
คือเลี้ยวลงมาได้หน่อย
เป็นแบบนี้ด้วย งบเท่าไหร่น้องปองนี่
ตัวนี้น่าจะประมาณ ลงทุนประมาณเกือบหมื่นเหมือนกันครับ
เกือบหมื่นเลย
แต่ว่า ราคา ตั้งไว้ที่ช่างเขาคำนวณแล้วประมาณ12,000
ประมาณ12,000อันนี้คือติดตั้งให้เบ็ดเสร็จพร้อมแบบนี้เลย
ได้ มีไฟมี
โอ้มีไฟด้วยกลางคืนก็มีไฟใช่ไหมนี่
ก็สามารถ
เปิดไฟลงไฟเลี้ยวนี่ได้เลยใช่ไหมนี่
ได้
โอ้ เด็กๆนั่งได้สองคนเนาะ
นั่งได้สองคนผู้ใหญ่ก็อาจจะแค่คนเดียวแล้วก็ผู้ใหญ่หน่อย
อือฮึ โอเคแล้วเนาะเนี่ยเขาเรียกว่าซาเล้งแบบ
อันนี้เพิ่งเอามาใช้งานวันแรก ยังไม่เคยอันนี้เลย
อ๋อ หน้าฝนก็คือไม่มีปัญหาเนาะแต่คนขับจะเปียกแน่ๆแหละ
ไม่มีปัญหา
<laughs> แต่เด็กๆไม่เปียก
ครับ
โอเคแล้วนั่น
ก็จะเหลือหลังคาคนขับตรงนี้
อืม โอเคเลยครับเนี่ยประมาณ12,000เนาะ
ใช่คือคร่าวๆครับ
โดยประมาณ อืม
เพราะว่าตรงนี้รุ่นนี้มันจะมีเบาะมีอะไรด้วย
อืม
แต่ บางรุ่นก็อาจจะไม่ได้ทำเป็นเบาะแบบนี้นะครับจะเป็นแค่เหล็กธรรมดาก็จะตามราคาตรงนั้น
ครับผม อ๋อเหรอฮะ
แต่ละ
โอเคเลยครับผม อันนี้ทำเองเนาะคิดเองออกแบบเอง
ทำเองครับผมออกแบบเองทำเองแล้วก็
สุดยอดมากเลยครับผม นี่เป็นแบบนี้เลย
แต่งเอง
โอเคครับ